สวัสดียามเช้าค่ะเพื่อนๆ วันเช้านี้ก็เก็บงานค่ะ นี่ค่ะ <laughs> เล็กๆแบบนี้ค่ะเพื่อนๆ ก็ใช้มีดแซะ รากจะได้ไม่ขาด ที่สูงๆโดๆก็หมดไปแล้วค่ะ ตอนนี้ก็เก็บ นนนิดนี่หน่อย เดี๋ยววันนี้จะเก็บ ย้ายขมิ้นเลยค่ะ เข้าริมหน่อย พวกนี้ก็เป็นสะเดาค่ะ คิดว่าสะเดานี่จะเอาไว้แบบนี้ เวลาน้องเขาขาย ปลาเผาเขาจะใช้ก็เด็ดง่าย เนี่ยค่ะเขาก็มาตามราก รากเขาอยู่ไหนเขาก็แตกที่นั่น <laughs> ตรงนี้เมื่อก่อนก็ น้องเป็ดน้องห่านมาเล่นน้ำแถวนี้ค่ะ <laughs> ก็เลยเป็นที่ น้ำขัง ที่เอ่อ พื้นก็ยังชุ่มอยู่ค่ะ ไม่ ฝนขาดไป หนึ่งวันละ พอฝนขาดไปเดี๋ยวก็จะเริ่มแห้งแห้งแห้ง พอฝนมาก็ชื้นหน่อย แถวนี้ก็เก็บงานแล้วค่ะ เนี่ยค่ะ <laughs> ก็เดินเก็บเรื่อยๆค่ะ เดินดูเรื่อยๆ มีอันไหนผิด ผิดสายตา ก็ เก็บออก <laughs> พวกของด่างนี่มันเขาจะสว่างดีนะคะ นี่ถุงเงินค่ะ เดี๋ยวจะหาอะไรด่างๆมาปลูก ปลูกริมรั้วหาเพื่อนเขา เมื่อก่อนมีหลายชนิด อันนี้ก็เดินตักออกไปคุ้ยออกไป มีงานเก็บอีกเยอะเลยค่ะ ขยะก็ยังไม่ได้ไปทิ้ง เดี๋ยวจะขอลูกเอาน็อต ตรง นั้นออกแล้วเอาออก เอาบรรทุกไปทีละถุง เอาออกไปทีละถุง <laughs> ตอนนี้พักเงยหน้าไงคะ ก็เลยทำคลิปซะหน่อย ทำสักคลิป ก้มนานก็ เดี๋ยวมึนหัว โอ้โห ขึ้นไปบนโน้นแล้วค่ะ ก็ปล่อยเขา ปล่อยเขาขึ้นไป ให้กระรอกให้อะไรกิน ให้นก จะได้ออกแบบธรรมชาติ ธรรมชาติ ธรรมชาติ ขมิ้นนี่ออกมานอกไป เดี๋ยวขุดไปปลูกข้างรั้ว ทางโน้น อ้าว เห็นสีดำแวบๆไปไหนแล้วล่ะ เขาตอนจะนอนอยู่บนระเบียงหนูนิน ทองขาวจะนอนอยู่หน้าบ้านเฝ้าแม่ ตอนนี้ไปไหนกันก็ไม่รู้ <laughs> อ๋อ ทองขาวอยู่นี่ แล้วหนูนินอยู่ไหนลูก Where's หนูนิน โน่นน่ะ ถ้าหิวน่ะจะมาขอ วันนี้จะมีอะไรให้เขาเนี่ย แค่นะคะเพื่อนๆ สวัสดียามเช้าค่ะ